ทักทายค่ะทุกคนสวยได้ไม่ยากมารายงานตัวกับทุกคนแล้วนะคะ วันนี้เป็นคลิปที่ หนึ่ง ปีทุกคนรอคอยแน่นอนนะคะ กับ My Favorite หรือว่า The Best ประจำปีในฝั่งของ skin care ว่าหญิงพี่จะมีอะไรกันบ้าง หนึ่งปีที่ทุกคนรอคอยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่า skin care ทุกตัวไม่มีสปอนเป็นสิ่งที่พี่อ้อมใช้เองกับผิวแล้วก็ผิวดีขึ้นจริงๆ ก็เลยจะมาเมาส์มอยหอยกาบให้ฟังกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างดีเด็ดดวงทุกตัวจริงๆ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะคะ และสิ่งแรกเชื่อได้เลยว่าทุกคนน่ะอยากรู้จริงๆนะคะ พอพูดถึงน้ำตบอ่ะทุกคนจะคิดถึงพี่อ้อมเพราะพี่อ้อมเป็นคนลองน้ำตบมากเยอะมากจริงๆ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยมีน้ำตบอย่างหนึ่งตัวฉันใช้เงียบๆ ซุ่มใช้เพียงลำพัง เพราะว่าจะแบบ เฮ้ย เคาน์เตอร์แบรนด์นะเขาชอบแบบว่า หลอกเอาตังค์ฉันอีกแล้ว ซื้อมาลองซิว่ามันจะดีจริงๆหรือเปล่า ฉันก็ใช้เงียบๆเพียงลำพังของฉันไป สรุป อุ๊ย ตายไวกรีดชอบว่ะแม่ อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นตัวไหน ไม่มีสปอนเนอร์ซื้อเองแล้วก็ชอบเอง นั่นก็คือ ตืดนตืดนสิ่งนี้ค่ะเป็นน้ำตบจาก LANCÔME นะคะ ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากให้ผิวของตัวเองเนี่ยใสขึ้นและก็มีความชุ่มชื่น เพราะว่าน้ำตบความชุ่มชื่นกับความใสไม่ค่อยอยู่รวมกันนะ ใช้เจ้า LANCÔME ตัวนี้ประหนึ่งใช้ Estee Lauder ในความชุ่มชื้น Anti Aging รวมกับ เอส เค ทู ในเรื่องของความผิวอ่อนเยาว์แล้วก็ผิวใส มันรวมอยู่ในตัวนี้แก สรุปคือ ชอบเฉยนะคะ แต่เขาก็มีข้อเสียตัวนี้เขามีส่วนผสมของ เอ เอช เอ บี เอช เอ กลุ่ม เอ เอช เอ บี เอช เอ เนี่ยเขาไม่สามารถใช้ร่วมได้กับอนุพันธ์ ไรติน A เรตินอล วิตามิน A ต่างๆ ที่เราชอบใช้กันในกลุ่มของ anti aging ริ้วรอยต่างๆ skin care ที่พี่อ้อมใช้เนี่ยส่วนมากจะเป็นกลุ่มวิตามิน A อนุพันธ์วิตามิน A ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นคืออะไรคะ ใช้กับสิ่งนี้ไม่ได้แม่ แล้วก็สิ่งนี้ไม่สามารถใช้ร่วมกับวิตามิน ซี ได้อีก คือเขาดีนะ แต่ติดตรงที่ว่าใช้ยาก บางคนน่ะซื้อไปใช้แล้วบอกว่าเฉยๆ เพราะว่า เพราะว่าคุณลืมไปว่าเขามีส่วนผสม ที่เป็นกลุ่มของ เอ เอช เอ บี เอช เอ เขาไม่สามารถใช้ร่วมคู่กับพวกวิตามิน ซี หรือว่าอนุพันธ์วิตามิน A ได้ใช่ไหมคะ เพราะคุณใช้คู่กันมันล้างกันมันก็ไม่เห็นผลไง เพราะฉะนั้นใครจะใช้ตัวนี้ศึกษาให้ดีๆนิดนึงนะคะ แล้วคุณก็จะหลงรักชอบนะนางดีแต่นางแอบใช้ยากไม่สามารถใช้กับ skin care ที่พี่อ้อมใช้อยู่ได้เป็นบางตัวก็เลยต้องมีแบบ skin care เซตใหม่ที่แบบเอาไว้ใช้คู่กับนางอะไรแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ถามว่าพี่แล้วถ้าหนูใช้น้ำตบตัวเนี้ย เซรั่มตัวที่หนูเนี่ยต้องใช้คู่แล้วมันจะเห็นผลเนี่ยคือตัวไหน คือตัวนี้ค่ะ you ขอโทษนะ เป็นเซรั่มที่ชอบมาในทุกปีทุกปี แล้วก็ปีนี้ก็ยังชอบอยู่ นั่นก็คือตัวนี้ ESTEE LAUDER Advanced Night Repair คนดีคนเดิมของหญิงพี่นั่นแหละ คือใช้จนแบบ ใช้ไม่รู้จะใช้ยังไงแล้วอะอันนี้คือแบบ หมดไม่รู้กี่อันต่อกี่อันแล้วนะคะ ยังคงเป็น เซรั่มที่ เชื่อขนมกินได้อยู่ว่าใช้แล้วยังไงผิวก็ยังแบบยังดียังไม่ทรุดโทรมนะคะ anti aging ได้ดี ความชุ่มชื่นได้ดี คือมีนางไว้อะอุ่นใจแน่นอน แล้วก็ไม่ผิดหวัง แล้วก็สามารถใช้ร่วมกับเจ้า Lancôme ตัวเมื่อสักครู่ ได้นะคะ แล้วก็ผิวสวยผิวใสคนดีคนเดิม อายุเยอะแล้วมันก็นะ ต่อไปเป็น เซรั่มที่ราคาสบายกระเป๋ากันดีกว่านะคะ เซรั่มวิตามินซีราคาสบายกระเป๋าที่ชอบได้แก่สองสิ่งนี้ค่ะ ตัวแรกนะคะ Ampoule N เคยรีวิวไปแล้วนะจ๊ะ ใช้แล้วอ่ะหน้ากระจ่างใสดีมาก คุณแฟนพี่อ้อมใช้คือหน้าเนียนกริบ ต่อไปคือตัวนี้ Oriental Princess นะคะ คือแบบ ส่วนผสมวิตามินซีเขาเข้มข้นแล้วก็คาดหวังเห็นผลได้จริงๆ เนื้อเซรั่มคือดีอ่ะ ใช้แล้วคือทำให้ผิวของเราอะค่ะมีการต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยใสขึ้น สองสิ่งเนี่ย ไปตามตัวนี้วิตามินซีน้อยกว่าตัวนี้นะ ตัวนี้วิตามินซีอาจจะเข้มข้นกว่าตัวนี้พี่อ้อมว่าสาร whitening ของเขาอะเยอะกว่า แต่ตัวเนี้ยวิตามินซีเข้มข้นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ up คาดเห็นผลคาดหวังผลได้จริงๆว่าผิวของคุณจะดีจริงๆ ตัวนี้พี่อ้อมชอบในเรื่องของความ antioxidant ของเขานะคะ เขาทำให้ผิวของเราเนี่ยมีกระบวนการการทำงานที่แบบที่มันปกติที่มันดีขึ้นทำให้ฟื้นฟูทำให้แบบ refresh ผิวของเราได้ดีมากจริงๆ Oriental Princess นะ ใครยังไม่เคยลองไปลองวิตามินซีแบบ ดีจริงๆ อ่ะ กันแก่ก็ต้องใช้วิตามินซีกันต่อไปนะคะ ยาวๆ ต่อไป oil ที่แบบ ชอบใช้ oil มาเยอะแต่ตัวนี้แพ็กเกจอะไรเอ่ยแบบ ตัวนี้ค่ะ oil มีขายใน Sephora เนอะพี่อ้อมไม่กล้าออกเสียงชื่อแบรนด์จริงๆ กลัวออกเสียงชื่อแบรนด์ผิดนะคะ ตัวนี้คือดีมาก หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ราคาประมาณพันนิดๆนะคะ Squalane Oil ตัวนี้ ดีมาก คือปกติเราใช้ oil เขาจะชอบเป็นแบบ dropper อย่างนี้ใช่ไหมจิ้มจุ่ม ดึงปั๊มแอมพูขึ้นมา แล้วจะมีปัญหาคืออะไรคะ มือมันมันเวลาลง skin care พอมือมันจับ oil พี่อ้อมเคย oil หลุดมือไปหลายที แต่ก็มีนะคะ เป็นพันก็แตกมาแล้ว แต่ตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ คือหนึ่งของเขา packaging ของเขาอะค่ะ เป็นพลาสติก สองก็คือเป็นขวดปั๊ม ก็ไม่ต้องมีปัญหาว่าเราเนี่ยต้องหยิบจับ oil มาให้มันลื่น ให้มันร่วง ให้มันหก ให้มันตก ให้มันเลอะเทอะ แต่ตัวนี้คือบีบปั๊มใส่มือ ทูทูทูเกลี่ยลงผิว absorb ซึมก็ไปเลยจ้า แล้วก็ตัวนี้ให้ความชุ่มชื่นได้ดีมาก packaging ดี ราคาดี สรรพคุณดี คือต้องมีค่ะ Sephora เนอไปดูกันเอานะคะ ร้อยมิลลิลิตร พันนิดๆ ราคาไม่แรงเลย ต่อไปค่ะ Sleeping Mask ค่ะหญิงพี่ปีนี้หญิงพี่ชอบ Sleeping Mask ตัวไหนคะ ฝั่ง Korea อีกแล้วแกราคาดีนะคะ Hushly Hushly หมดไปแล้วบ่อต่อไปแล้วนะคะ Hushly ตัวนี้พี่อ้อมใช้เป็นแบบว่ามาร์คทั่วผิวชุ่มชื่นดี กลิ่นดี แล้วก็แบบซึมเข้าผิวได้ดีนะคะ ตื่นมาตอนเช้าคือแบบผิวกลิ้ง ความโรยความหอยที่มีอยู่มันหายไปด้วยสิ่งนี้ Hushly นะคะเขามีหลายสูตรหลายสีก็ไปลองกันได้ ต่อไปต่อไป เป็น skin care ราคาไม่แรงที่แบบชอบอะไม่นึกว่าจะชอบ ไม่มีสปอนนะนี่ซื้อมาเองเหมือนกัน นี่ค่ะ ปัญหาพวกฝ้ากระอะไรแบบเนี้ย ตัวนี้คือดีมากอะฉันใช้แล้วฉันให้ความรู้สึกเหมือนตอนฉันใช้คิวอะ <laughs> ฉันขอแอบนอกใจคิวได้ไหมคิวคือเท่าไหร่คะ สองพัน แต่เนี่ย สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทมีขายในวัตสันเนอะ ถ้าซื้อตามร้านขายยาจะถูกกว่านี้อีกประมาณร้อยปลายๆสองร้อยนิดๆ อะไรอย่างเงี้ย คือมันดีมากนะคะ ตัวเนี้ยเขามีอนุพันธ์ในกลุ่ม whitening ที่มีความเสถียรไม่ทำให้ผิวบาง เขาคาดเห็นผลได้จริงๆ คือหน้าใครหมองอะใช้ตัวนี้ได้นะ ถึงแม้ว่าหน้าคุณจะไม่เป็นฝ้าเป็นกระทาทั้งหน้า brightening ขึ้นแน่นอนนะคะกลุ่ม whitening ของเขาอะค่ะ เขาให้สารออกฤทธิ์ที่เข้มข้นกว่า whitening ที่อยู่ตามท้องตลาดทั่วไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีมาก แต่พี่อ้อมมีปัญหาเรื่องฝ้ากระ พอทาไปตรงฝ้ากระ บริเวณอื่นมันก็ต้องทาด้วย พอทาด้วยก็คือเออหน้ามันก็เลยขาวขึ้นอีกหนึ่งเบอร์เลยจริงๆนะคะ เมื่อเจอตัวนี้คือตอนแรกอะทาแค่ตรงที่มีปัญหาเพราะไม่อยากให้หน้าตัวเองอะขาวขึ้น อืม เพราะเขาเป็นกลุ่ม whitening ใช่ไหมคะ รู้ว่าทาขาวแน่อะไรอย่างเงี้ย พอทาแล้วตรงเนี้ยมันพอผิวอะค่ะ มันเริ่มดีขึ้น ฝ้ากระที่มีอยู่เริ่มบางลง ผิวตรงอื่นก็เลยเข้มแทน เพราะฉะนั้นคืออะไรคะ ก็เลยต้องทาให้ทั่วผิวหน้า พอทาให้ทั่วผิวหน้า ใครชอบคิว คิวตัวใสๆของเขาอะค่ะ พี่อ้อมคิดว่าต้องชอบตัวนี้เหมือนกัน แล้วคือราคาคือไม่แพงเลย คือซื้อได้เรื่อยๆ ฝ้ากระใครมีปัญหาเรื่องฝ้ากระพี่อ้อมเชียร์ตัวนี้มาก คือมันดีจริงๆนะคะ ต่อไปใครที่เป็นสิวแล้วก็แบบพี่หนูเป็นสิวหนูก็เป็นรอยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ Dragon Blush มีขายใน Watsons ตามร้านขายยานะคะ เมื่อก่อนนะเวลาพี่อ้อมเป็นรอยสิวเล็กๆน้อยๆเนี่ยพี่อ้อมจะชอบใช้ตัว Eucerin Dark Spot Teslet something อะไรสักอย่างที่มันจะเป็นแบบจุ้มๆอะค่ะ แล้วก็แต้มแต้มแต้มไป แกตัวนั้นเป็นพัน พันหรือแปดร้อย แต่ Dragon Blush ตัวเนี้ยราคาหลักร้อยอะสองร้อย สามร้อย something ให้ผลคล้ายกัน ให้ผลคล้ายกัน อาจจะไม่ดีและไม่เสถียรเท่า Eucerin แต่ตัวนี้ก็คือถูๆไถๆแล้วก็มันก็มันใช้ได้อะกับราคาหลักร้อยที่ทำให้รอยสิวที่เกิดขึ้นอะมันหายไปได้เหมือนกัน ประหยัดตังก็คือเอาวะ ใครยังไม่เคยลองไปลองนะคะ ครีมใต้ตาหญิงพี่ใช้ไหมคะ ใช้ค่ะ ขออภัยนะคะ Estee Lauder เหมือนเดิม คนดีคนเดิมนะคะ วันไหนคือแบบใต้ตาหอยมากจริงๆ ก็คือตัวนี้นะจ๊ะ ต่อไปอีกหนึ่งสิ่งที่แบบใช้แล้วติด skin care ที่เจอในปีนี้ทำให้ฝ้ากระที่มีเนี่ยบรรเทาเจือจางลงไปได้มากจริงๆ เมื่อเทียบกับเมื่อก่อน ก็เลยรู้ว่า อ๋อ skin care ในกลุ่มฝ้ากระก็ไม่ต้อง counter brand ที่แบบ สองสามพัน หลักร้อยใช้ได้ดีก็เหมือนกัน อ่ะ ใครมีปัญหาฝ้ากระแก cap เอาไว้ สองสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แกต้องซื้อ เป็นสิ่งที่แกต้องมี มันบรรเทาเจือจาง มันทำให้ฝ้ากระที่มีอยู่เนี่ย มันดีขึ้นได้จริงๆ มันไม่หายไป พี่อ้อมบอกก่อน มันไม่หายไป มันยังคงอยู่กับเรา แต่มันจะอยู่กับเราแบบสวยๆ ไม่เป็นภาระสังคมนะคะ ไปลองไปลอง คือสิ่งนี้แกมีติดตู้ไว้เหอะ ใครอายุแบบ ยี่สิบห้า สามสิบ แล้วอะค่ะ อันเนี้ยไปร้านขายยาเลยนะ อ่า Differin ค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใครที่แบบหน้าผิวแข็งแรงแล้วก็สามารถใช้ที่เข้มข้นขึ้นมาได้ แต่ต้องมี ต้องมีใครใช้อยู่ขอเสียงหน่อย เฮ้ ต่อไป Moisturizer หญิงพี่ Moisturizer พี่อ้อมจะมีปัญหาเรื่อง Moisturizer อยู่พอสมควร เพราะว่าเราอะใช้น้ำตบดี ใช้เซรั่มดีนะคะ เสร็จแล้วมันจะมีปัญหาแบบผิวของฉันไม่กักเก็บความชุ่มชื่นมาแก ผิวของฉันแบบเฮ้ยระหว่างวันทำไมมันดูแห้ง มันดูแคลกอยู่วะ นั่นคือคุณไม่ให้ความสำคัญเรื่อง Moisturizer เมื่อมาให้ความสำคัญเรื่อง Moisturizer ปัญหาเหล่านั้นคือแบบหายไปได้เลย แล้วก็เกราะป้องกันผิว barrier ผิวของพี่อ้อมคือดีขึ้นมากๆ ผิวพี่อ้อมเนียนฟู ตอนนี้พี่อ้อม สามสิบ ตอนปลาย พี่อ้อมคิดว่าตอน ยี่สิบ ตอนปลายเนี่ย พี่อ้อมผิวไม่ดีเท่านี้นะ ตอนนี้บอกเลยว่าผิวดีขึ้นจริงๆ ผิวฟูขึ้นจาก step เหล่านี้นะคะ แล้วมอยเจอไรเซอร์ที่ใช้แล้วก็ตอบโจทย์ใช้มาติดกันเป็นปีที่ สองหรือสามแล้ว ทุกคนเดาออกว่าพี่อ้อมใช้อะไรใช่ไหมคะ สิ่งนี้ค่ะ CeraVe คนดีคนเดิม นี่ทุกสิ่งที่มาอยู่ตรงนี้นี่คือแบบหมดแล้วนะ หมดบ่อต่อนะ เอามาให้ดูว่าหมดจริงๆ ขวดขนาดนี้ กระปุกขนาดนี้หญิงพี่หญิงพี่ก็ใช้หมดเลยค่ะแม่ หมดค่ะลูก นี่เป็นสิ่งที่หมด และมีสิ่งที่ยังมีอยู่ก็อยู่ในโต๊ะเครื่องสำอางสิ่งนี้ ใช้ดีทั้งคนผิวธรรมดา ผิวแห้ง ผิวมัน คุณแฟนพี่อ้อมผิวมันก็ใช้แล้วดีเหมือนกัน Moisturizer CeraVe นะ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจดูค่ะว่ามันดีจริงๆนะคะ ส่วนผสมหลักของเขาอ่ะเป็นกลุ่ม พวกอะเซรามาย พวกกลุ่มอนุพันธ์เหล่านี้ค่ะ มันจะทำให้ผิวของเราเซรามายมันมันมันเป็นไขมัน มันเป็นความชุ่มชื่นที่อยู่ในผิวของเราอยู่แล้วนะคะ แต่เมื่อเวลาผ่านไประยะเวลาอายุแสงแดดสิ่งต่างๆที่เราเจอเนี่ยทำให้เซรามายที่อยู่ในผิวของเราเนี่ยมันลดน้อยเสื่อมถอยลง ใช้ตัวนี้เข้าไปอะค่ะ เหมือนทำให้สะพานผิวอะค่ะ barrier ผิวเกาะผิวของเรานะคะ มาจับมือกันแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยกลับมาเป็นผิวอีกครั้ง ปกติผิวของเราหย่อนคล้อยเซรามายมันมันไม่มีใช่ไหมคะ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ พอมันหย่อนแบบนี้มันจะเป็นหลุมเป็นรูใช่ไหมคะ สิ่งสกปรกต่างๆ มันก็จะลงไปตามรูตามหลุม ก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีปัญหาผิวตามมา แต่เมื่อเราใช้มอยเจอไรเซอร์ที่มีส่วนผสมของเซรามายค่ะ จะทำให้ผิวของเรากลับมากระชับ พอกระชับแบบนี้ตึงก็จะไม่มีร่องที่ทำให้ ปัจจัยต่างๆที่ทำให้เกิดปัญหาผิวเนี่ยหลุดเข้าไปในผิวของเรา เพราะฉะนั้นคืออะไรคะ ผิวของเราก็จะแข็งแรงแล้วก็จะดี เมื่อเกราะป้องกันผิวของเราดีอ่ะ แกใช้ skin care อะไรมันก็ดีตามจริงๆ ปัญหาผิวอ่ะจะไม่ไม่มาเกะกะละลานในชีวิตของเรานะคะ เพราะฉะนั้นคือให้ความสำคัญเรื่องเกราะป้องกันผิวนิดนึงนะคะ CeraVe ตัวนี้เป็นครีม ราคาไม่แรง คุณภาพดี ที่อยากให้ทุกคนลองจริงๆ คือไม่พูดมากละ คือพูดมา พูดมาทุกปีแล้วว่ากลัวทุกคนจะเบื่อนะคะ ไม่ได้สปอนนะใช้เอง แล้วก็แนะนำให้คนรอบข้างใช้ คนรอบข้างทุกคนก็บอกว่าเจ๊มันดีจริง ไม่ต้องซื้อกระปุกใหญ่เหมือนพี่ก็ได้นะคะ ซื้อเป็นหลอดเล็กๆอะค่ะ สองสามร้อยบาท ร้อยสองร้อยอะไร something เนี่ย ไปลองใช้ก่อน ดีจริงๆ กลางคืนนะแกโบกไปเลย แกนอนห้องแอร์ผิวจะแห้งอะไรขนาดไหน ตื่นมาหน้าแกก็ชุ่ม แล้วผิวอะ เนี่ยแกดูความพัมความฟูความเด้งอะคือแบบ อืม ไปลองราคานี้ลองได้สบายๆ ต่อไปสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นคืออะไรคะพี่อ้อมพูดบ่อยครั้งมากว่า สิบ บำรุงไม่เท่า หนึ่ง กันแดด เราจะใช้บำรุงดีขนาดไหนเจอของดีขนาดไหนแต่ถ้าคุณไม่กันแดด ผิวของคุณก็แย่อยู่ดี ครีมกันแดดที่หญิงพี่ชอบที่สุดในปีนี้นั่นก็คือ Heliocare สามร้อยหกสิบ นะจ๊ะ ตอนนี้ไม่ต้อง pre-order อีกต่อไป เพราะว่ามีขายใน Watsons แล้วนะคะ Shopee ก็มี พี่อ้อมมีลิงก์ให้นะจ๊ะ ก็ตามไปซื้อกันได้ สิ่งนี้เป็นครีมกันแดดที่ครอบจักรวาล ขอพูดแบบนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่ากันได้ทุกรังสี ไม่ว่าจะเป็นรังสี ยู วี เอ ยู วี บี จากแสงอาทิตย์ แสง blue box แสงสีฟ้าจากจอมือถือจากไฟนีออนต่างๆ นางก็สามารถกันได้ เพราะฉะนั้นพี่อ้อมขอเรียกว่าครีมกันแดดครอบจักรวาลลดปัญหาผิวของเราได้จริงๆ เพราะว่าต้นตอที่ทำให้ผิวของเราแย่นั่นก็คืออะไรคะ ปัจจัยจากแสงนี่แหละ แล้วตัวนี้คือมันครอบทุกแสงจริงๆ ราคาประมาณพัน พันสี่ แต่ว่าสัตว์ชอบจัดโปร Shopee ก็ชอบจัดโปรเหลือพันต้นๆนะคะ เมื่อลดพันต้นๆก็ซื้อตุนเอาไว้เลย เนื้อของเขาดีมากเกลี่ยง่ายนะคะ เนื้อครีมของเขาจะเป็นสีเบจนิดๆ ทาแล้วไม่ขาวไม่วอกลอย ใครมีปัญหาว่าใช้รองพื้นแล้วหน้าวอกหน้าลอยพี่ตัวนี้ไม่เป็นนะคะ ไม่ทำให้ผิวแห้ง ความชุ่มชื่นกำลังดี และไม่ทำให้ผิวของคุณเนี่ยมัน เพราะหลายคนไม่ชอบทาครีมกันแดด เพราะว่าทาแล้วหน้ามันนะพี่ตัวนี้ไม่เป็นค่ะตัวนี้ทาแล้วทำให้ผิวของเรา balance ผิวของเราเป็นเหมือนเดิม แล้วก็มี tint เบจสีไข่ไก่นิดๆอ่ะ เวลาทาแล้วอ่ะ หน้าก็จะดูแบบดูสุขภาพดีนะคะ ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำกำลังดี ป้องกันแสงแดดได้ดี รักมากค่ะ Heliocare สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สิ่งที่ใช้อยู่แบบ เอ้ย ถ้าแบบแบรนด์เบิร์นเห็นจะเข้าจะสเปิงสปอนก็ยินดีนะคะ ช่องทางของสวยได้ไม่ยากอยู่ด้านล่างก็ติดต่อกันมา นี่ใช้จนแบบเขาไม่จ้างนะ เขาไม่รู้จักฉันนะ แต่ฉันก็แบบพูดได้เต็มปากเต็มคำว่ามันดีจริงๆ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ฉันอะซื้อเองทดลองเองนะคะ ก็เลยพูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่ามันดีต้องมีค่ะทุกคนนะคะ นี่ก็เป็น skin care ที่พี่อ้อมชอบในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ทุกคนรอคอย เฟ้นหาสิ่งที่ดีที่สุดใช้แล้วดีที่สุดทุกคนไปใช้ตามแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะ โดยเฉพาะสาวๆผิวแห้งอย่างเราไว้ใจหญิงพี่ได้ หญิงพี่จะเป็นตัวแทนของสาวผิวแห้งที่หา skin care ที่ดีตอบโจทย์ผิวของเรา แล้วก็สิ่งที่ใช้อยู่เนี่ยไม่ใช่เพียงแค่ผิวแห้ง ผิวธรรมดาผิวมันก็สามารถใช้ได้แค่ลดปริมาณการใช้ลงแค่นั้นเอง อยากให้ทุกคนมีผิวดีไปด้วยกันนะคะ ใครใช้ skin care ตัวไหนอยู่แล้วดีบอก เดี๋ยวพี่ไปซื้อตามใช้ดีแล้วอย่าเก็บไว้คนเดียวนะ พี่ใช้ดีมาบอกน้องๆเลยนะจ๊ะ และใครอยากให้รีวิวตัวไหนเพิ่มเติมก็บอกกันเข้ามาเดี๋ยวหญิงพี่จะรีวิวเพิ่มเติมให้ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของ My Favorite Skincare สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่า The Best Skincare สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มาให้ทุกคน สมการรอคอยจริงๆนะคะสำหรับวันนี้หญิงพี่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ สิ้นปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ มีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่อง แล้วก็อย่าลืมนะคะ รักสวยได้ไม่ยากน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆอยู่กันไปทุกปีทุกปีเราจะอยู่ด้วยกันทุกปีทุกปีแบบ long time forever นะคะ แล้วก็สวยได้ไม่ยากจะเป็นช่องทางความสวยความงามที่ เสิร์ฟตรงเรื่องราวต่างๆ จากใจ ถึงใจทุกคนนะคะ ทุกคนรักทุกคนมากๆ คือแบบขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่ทำให้สวยได้ไม่ยากเนี่ยอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะกำลังใจจากทุกคนจริงๆนะคะ แล้วก็สวยได้ไม่ยากจะมีการพัฒนาปรับปรุงให้มันมันดีขึ้นไปเรื่อยๆ ให้สมกับความรักที่ทุกคนมอบให้ เราก็จะมอบความจริงใจ มอบเรื่องราวดีๆ มอบความสวยความงามให้ทุกคนแบบนี้ตลอดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ